ยอมรับว่ายังไม่เปิดใจ พอได้ลองขับตอบโจทย์เรานะเป็นรถแคมปิ้งรถครอบครัวได้อะครับไม่กักการบริการโอเค ก็เลยตัดสินใจเลือกที่นี่ครับ ยอมรับว่ายังไม่เปิดใจเลยนะครับเกี่ยวกับไฟฟ้า พอได้ลองขับ แล้วก็มีเพื่อนที่ใช้มาก่อนแล้วก็ลองเปิดใจดูหลักๆเลยก็คือเรื่องของการประหยัดนี่แหละครับพอมาขับ AION V นะครับตัวแรกมันรู้สึกว่ามันก็ดีสะดวกสบายขึ้นแรงงแรงม้าอัตราเร่งต่างๆ มันตอบโจทย์เรานะฮะออปชั่นครบมีตู้เย็นด้วยชอบครับแต่ว่าที่เลือก HT เพราะว่ามันสปอร์ตขึ้นมานิดนึงแล้วก็ใหญ่ขึ้นการชาร์จเร็วขึ้น แล้วก็ระยะทางในการวิ่งมากขึ้น มันเป็นรถแคมปิ้งรถครอบครัวได้อะครับชอบชอบครับผมนิ่มดีครับที่นี่มีโปรโมชั่นที่ดีกว่า หลาย ๆ ที่ที่เราสอบถามมานะครับ แล้วก็ เอาตรงๆก็คือแบบไม่ค่อยกักเท่าไหร่นะฮะอันนี้คือภาษาแบบที่เรารู้ๆกันเนาะหลาย ๆ อย่างครับผมการบริการก็ถือว่าโอเค ก็เลยตัดสินใจเลือกที่นี่ครับ คำเดียวสั้น ๆ เลยนะฮะ ใครที่กำลังลังเลอยู่ ต้องลองดูครับผมลองดูเลยนะฮะไม่ผิดหวังแน่นอน หนึ่งแหละได้ความประหยัดขึ้นนะฮะ ความสะดวกสบายขับดีขับสนุกไฟฟ้าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแต่ก็ต้องเลือกดูยี่ห้อดูสเปคของรุ่นต่างๆ ที่มันตอบโจทย์เราได้นะครับไอออนอารีมิตรขอนแก่น สุดยอดครับ